สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หนิงก็มีข่าว 29 สาวงามมาฝากทุกคนค่ะ ปาร์ตี้โค้งสุดท้าย 29 สาวงามตื่นเต้น ลุ้นมงจะลงที่ใคร ศึก Miss Universe Thailand วันที่ 2 ตุลาคม ช่วงค่ำที่โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่กรุงเทพสุขุมวิท กองประกวด Universe Thailand จัดงานเลี้ยงต้อนรับ 29 สาวงาม ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 โดยสาวงามเดินโชว์ตัวในชุดราตรี ท่ามกลางเสียงปรบมือของแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงาน ก่อนรับประทานอาหารร่วมกัน วีนาปวีนานะคะ สาวงามเบอร์ 08 กล่าวว่าเหลือเวลาอีก 5 วันนะคะ จะเข้าสู่การประกวดรอบพรีลิมินารี เราก็ทำเต็มที่ค่ะ ซ้อมเดิน ซ้อมการสื่อสาร ฟิตร่างกาย แต่ที่เธอกังวลนะคะ ก็คือเธอเป็นคนตื่นเต้นง่าย ถ้าไม่มีสติจะทำอะไรก็จะไม่เต็มที่นะคะ เธอบอกว่าจะพยายามมีสติอยู่เสมอ เรียนรู้การควบคุมสติ แล้วเธอก็ยังฝากบอกว่าขอบคุณแฟนๆที่โหวตให้ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 แล้วค่ะ อยากให้แฟนๆรอชมชุดรอบพรีลิมินารี เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ รอชมรอโหวตให้วีนาและผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะคะ แพรวสาวงามเบอร์ 56 เผยว่าใกล้วันจริงก็ตื่นเต้นขึ้นทุกวัน มีชุดที่อยากให้ทุกคนเห็น เตรียมความพร้อมเรื่อยๆ เป็นตัวของตัวเอง 100% โดยเฉพาะตอนเข้าห้องดำให้คณะกรรมการไปหมดเลยเต็มร้อย มีความสุขสนุกกับการประกวด เพราะเป็นครั้งสุดท้ายของแพรวแล้ว ส่วนเรื่องที่ได้ชุดจากพี่ชมพู่อารยาก็จำนวนหนึ่งค่ะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เอ็นดู แต่ยังไม่มีโอกาสขอบคุณส่วนตัวเลย เขาคงอยากให้เราสนุกกับการแต่งตัวด้วย เป็นสีสันในกอง กับพี่ชมพู่รู้จักกันผ่านพี่ๆที่ดูแลอยู่ มูลค่าชุดก็ไม่น้อย รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากๆค่ะ เราใส่แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้เขารู้สึกว่าไม่เสียของที่ส่งมาให้ พยายามสวยในแบบของตัวเราเอง สำหรับรอบพรีลิมินารี รอรุ้นรอเซอร์ไพรส์ฝากโหวตให้แพรวด้วยนะคะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ อแมนดาชารีน สาวงามเบอร์ 97 กล่าวว่า ใกล้วันจริงแล้วค่ะ เรามีเวลาเตรียมพร้อมมากขึ้นทั้งสองรอบ จะเตรียมสติไปเยอะๆ ในรอบตอบคำถาม สิ่งที่ยังกังวลก็คงเป็นเรื่องตอบคำถาม เราต้องมีสติเยอะๆ หายใจลึกๆ ตอบออกมาจากใจจริง ขอไม่ตอบตรงประเด็นดราม่า แต่ในเรื่องคู่แข่งทุกคนในเวทีคือคู่แข่งอันดับหนึ่งอยู่แล้ว และจริงๆ เรามาแข่งกับตัวเองมากกว่า ขอบคุณแฟนๆ ที่ให้ความสนใจอแมนดา ขอบคุณมากๆ รักกันไปอย่างนี้นานๆนะคะ อแมนดากล่าว ใบตอง จรีรัตน์ สาวงามเบอร์ 49 เผยว่าใกล้วันประกวดก็ตื่นเต้นมาก พยายามปิดจุดที่เราบกพร่องให้มากที่สุด เรื่องกังวลไม่มีแล้ว ตอนแรกกังวลเรื่องห้องดำ แต่พอเข้าไปแล้วก็โอเคมาก ผู้ใหญ่ทุกคนใจดีมาก เหมือนครูที่พยายามจะส่งเราให้ถึงฝัน ปลดล็อกแล้ว ใกล้ถึงวันแล้วใบตองจะสนุกกับวันจริงที่กำลังจะมาถึง จะโชว์ความเป็นตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างพร้อมมาก พร้อมไปยูนิเวิร์ส ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนด้วยนะคะ แฟนคลับส่งกำลังใจมาให้ใบตองเยอะมาก ที่สำคัญต้องขอบคุณกลุ่มสิ่งแวดล้อมที่ให้กำลังใจกันตลอด ใบตองทำงานด้านสิ่งแวดล้อมด้วย ที่เข้ามาประกวดนางงาม อยากมาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อม อยากให้ทุกคนหันมาสนใจ และช่วยกันให้กำลังใจจากพี่ๆ ที่ทำงานด้านการอนุรักษ์เยอะมาก ขอบคุณแฟนๆ นางงามที่ให้ความรักและกำลังใจ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ ใบตองกล่าว ปิดท้ายที่ซินดี้ อเล็กซานดรา สาวงามเบอร์ 91 กล่าวว่า ใกล้วันจริงแล้วเหมือนความตื่นเต้นเริ่มหายไป ทำให้เต็มที่ มีความสุขกับทุกวัน อยากเก็บทุกนาทีให้ดีที่สุด เราเรียนชีวไฟฟ้า ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ไกลตัวมาก แต่จะทำให้ดีที่สุด ที่ผ่านมากดดันมาก ในรอบออดิชั่นก็กดดันที่สุดในชีวิต ผ่านมาแล้วก็พยายามสนุกจนรู้สึกว่าความกดดันไม่มี ขอบคุณแฟนคลับ เราได้รับพลังงานที่ดีมากๆ ฝากติดตามซินดี้และเพื่อนๆ นางงามทุกคนด้วยนะคะ การประกวดรอบพรีลิมินารีจะมีขึ้นในวันพุธที่ 7 ตุลาคม และรอบตัดสินช่วงค่ำวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ที่ True Icon Hall ไอคอนสยาม ถ่ายทอดทาง PPTV HD ทางช่อง 36 มาร่วมรุ้นกันว่าสาวงามคนใดจะไปชิงมงกุฎนางงามจักรวาลที่ 3 ในประเทศไทย อย่าลืมไปชมกันนะคะทุกคนค่ะ